สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีเลือกแตงโมเอ็กตร้ากินรีมานำเสนอค่ะ ผิวภายนอก เปลือกสีเขียวเข้มปนดำค่ะ ผิวจะเงาใส เนื้อในสีแดงเข้ม หวานกรอบ เนื้อแน่นๆค่ะ เวลาใช้นิ้วดีดเสียงมันจะเด้งเด้งปงปงนะคะ ถ้าเสียงปุปุแสดงว่าเริ่มตกทรายแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาผ่าดูเนื้อในกันเลย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ